สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าทางภาครัฐได้มีโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนล่าสุด โดยจะเริ่มในวันที่ 8 มกราคม 2567 นี้ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ส่วนเรื่องถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ 4.8 ล้านคนที่เตรียมถูกตัดสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทแน่นอนแล้วนะคะ โดยสำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาจากเว็บไซต์ไทยคู่ฟ้าที่มีการแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งจะมีการนำร่อง 4 จังหวัดเริ่ม 8 มกราคม 2567 นี้นะคะ เราก็เลยนำข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกัน โดยเราก็จะนำสิทธิประโยชน์ดีๆ ซึ่งเป็นโครงการจากทางภาครัฐ ที่มีขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากทางภาครัฐ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะคะ โครงการจะเริ่มในต้นปีหน้าโดยทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการที่บัตรประชาชนใบเดียว สามารถรักษาทุกที่ทุกเครือข่าย พร้อมใช้งานภายใน 8 มกราคม 2567 นี้ และยืนยันขับเคลื่อนสมบูรณ์ไปแล้วกว่า 80% นำร่อง 4 จังหวัดนะคะ นั่นก็คือนายสัตวแพทย์ชัย วัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติหรือซุปเปอร์บอร์ดระบบสุขภาพกำชับการทำงานและยินดีความสำเร็จในการนำร่องนโยบายยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง 30 บาทนะคะ ซึ่งจะเปิดให้พี่น้องประชาชนใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ในสถานพยาบาลทุกเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน โดยจะเริ่มใช้งานในวันที่ 8 มกราคม 2567 นี้ ซึ่งได้คัดเลือก 4 จังหวัดนำร่องแล้วนะคะ นั่นก็คือจังหวัดแพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส ซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการกล่าวว่าสำหรับการให้บริการที่จะเริ่มนำร่องตามมติของคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ มีด้วยกันทั้งหมด 5 บริการนะคะ ก็ประกอบไปด้วย 1. การใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการรับบริการได้ทุกที่ ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวด้วยปัจจุบันเทคโนโลยีสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้ว การเขียนใบส่งตัวจึงไม่จำเป็นนะคะ ซึ่งขณะนี้สปสช.ก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมของระบบข้อมูล แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้นะคะ 2 ก็คือการรักษามะเร็งครบวงจร ครอบคลุมตั้งแต่การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในกลุ่มเด็ก การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม และถ้าหากว่าตรวจพบก็จะถูกส่งต่อเข้ารับการรักษาต่อไปนั่นเองนะคะ 3 ก็คือการเข้าถึงบริการในเขตเมืองโดยเฉพาะกทม.ก็ได้มีการทยอยเพิ่มหน่วยบริการ เช่น แขวงทุ่งศรีกัน เขตดอนเมือง ซึ่งเป็นจุดที่หน่วยบริการยังมีน้อย รวมทั้งการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยเชิญเอกชนเข้ามาร่วมให้บริการมากขึ้น ทั้งร้านยา แลบเอกชน คลินิกทันตกรรม คลินิกกายภาพบำบัด แล้วก็คลินิกพยาบาลด้วยนะคะ 4 นั่นก็คือสถานชีวาภิบาล หรือการดูแลระยะสุดท้าย ซึ่งเดิมจะดูแลในโรงพยาบาล แต่ก็พบว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่ประสงค์อยากจะกลับไปพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ซึ่งการดูแลระยะท้ายจะต้องดูแลโดยมีหลักวิชาการทางด้านแพทยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยจะบูรณาการความร่วมมือทั้งหน่วยงานทางสังคม แล้วก็วัดในชุมชนร่วมกับโรงพยาบาลนะคะ 5 ก็คือมีการดูแลสุขภาพจิต ซึ่งจะมีการพัฒนาและขับเคลื่อนลงไปในระดับชุมชน ขณะเดียวกัน สปสช.ก็มีสายด่วน 1330 อยู่เดิม ซึ่งเป็นตัวกลางในการประสานงานรวมทั้งมีช่องทาง Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่า LINE OA สปสช.ด้วยนะคะ โดยความคืบหน้าการทำงานทั้งหมดนี้เนี่ยตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 80% หลังจากที่มีการทดลองระบบในรอบแรก และจะมีการทดลองระบบเป็นระยะระยะอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนธันวาคม 2566 ซึ่งจะมีการพิจารณาถึงระยะที่ 2 เพื่อให้จังหวัดอื่นๆได้ทดลองใช้บริการ ซึ่งผลจากการนำร่อง 4 จังหวัดแรกก็ได้สะท้อนข้อมูลของพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการ เช่นความสะดวกของพี่น้องประชาชน พฤติกรรม และค่าใช้จ่ายต่างๆ ทำให้การนำร่องในระยะที่ 2 มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติก็คาดว่าระบบข้อมูลทั้งระบบต้องเสร็จสมบูรณ์ภายใน 1 ปีนะคะ โดยจะเกิดการเชื่อมต่อข้อมูลแบบไร้รอยต่อทุกสังกัด บัตรประชาชนใบเดียวสามารถรักษาได้ทุกที่และทั่วประเทศด้วย ขณะที่การรักษาอื่นๆนะคะ ทั้งประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการ ก็จะมีการหารือกับสำนักงานประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงกรมบัญชีกลางด้วยให้มีการพิจารณาต่อไป ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีเพียงแค่ บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น เราก็สามารถที่จะเตรียมเข้าสู่โครงการใหม่ล่าสุดนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาท ที่ตอนนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ากลุ่มไหนใครจะได้รับบ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าที่น่าจะเริ่มใช้ในเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่โดนตัดสิทธิ์เนื่องจากว่า